เรื่องเล่าจากหลังไมค์ หลังไมค์ Entertainment ขอเสนอ ดงหลวง ว่านพญาไพร ตอนที่สอง คืนนั้นที่โป่งสมิงหลวงชายชราผู้หนึ่งนั่งอยู่บนแท่นหินกลางดงไม้ใหญ่ชายผู้นั้นกำลังประกอบพิธีกรรมอะไรสักอย่างหน้าตาท่าทางเคร่งเครียดขึงขังมันหยิบเอาไม้แกะสลักขึ้นมากำเอาไว้และสาธยายคาถายืดยาวเสียงสูงสลับต่ำครู่เดียวทั่วทั้งร่างก็เรืองแสงสีเหลืองจางๆมันแสดงสีหน้าเจ็บปวดเหลือคณาก่อนจะอ้าปากขย้อนเอาบางสิ่งบางอย่างลักษณะสีดำเมือกใส่รูปไม้แกะสลักในมือนานกว่ามืออันสั่นเทานั้นจะค่อยๆวางไม้ลงกับพื้นและจึงระบายลมหายใจออกมาอย่างผ่อนคลายบัดดลนั้นเองได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นกับไม้แกะสลักที่บัดนี้ถูกเคลือบไว้ด้วยเมือกสีดำมันขยับดิ้นราวกับมีชีวิตก่อนจะดิ้นตกลงไปกับพื้นแล้วกลับกลายเป็นหมูป่าตัวหนึ่งที่ขยายใหญ่ขึ้นเท่ากับขนาดจริงเสียงหมูป่าหวีดร้องไม่รู้ว่ามันเจ็บปวดหรืออะไรก็แล้วแต่ดิ้นปัดๆกับพื้นเพียงครู่เดียวก็ลุกขึ้นวิ่งเผ่นผลจากไป <laughs> ชายชราหัวเราะร่าอย่างสุขสมต่อสิ่งที่คายออกมาแน่แล้วมันคายเอาบางสิ่งบางอย่างในตัวของมันหมายซึ่งจะผ่อนคลายซึ่งวิทยาคมที่สถิตอยู่ภายในกายแห่งตนตาเฒ่าค่อยๆยันกายลุกขึ้นยืนเหยียบเท้าลงพื้นก่อนจะค่อยๆย่อตัวลงคล้ายลักษณะคนคลาน เกิดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เมื่อชายผู้นั้นจู่ๆก็ได้กลายร่างเป็นเสือไปในพริบตามันหงายหน้าขึ้นร้องโฮกโฮกก่อนจะเผ่นพ้นจากตรงนั้นไปอย่างรวดเร็ว เช้าแล้วพรานจอมลุกขึ้นมาล้างหน้าล้างตาขณะที่อีกสองพรานนำไก่ตัวที่ยิงได้เมื่อบานและเหลือจากการกินนำเอามาย่างอุ่นไฟหมายเพื่อจะให้เป็นอาหารในเช้าของวันนี้พอลุงพรานกลับมาจึงยื่นส่งให้แกรับไปกิน หอมถุยเจ้าบอยอีนางผีป่าตัวนั้นมันคิดได้ยังไงกันวะถึงมาทึกทักว่าไก่ป่าเป็นบริวารของมันนางอาจจะหาข้ออ้างมากินเลือดกินเนื้อเรานั่นแหละลุง เป็นผีเป็นสางจะไปมีบริวารเป็นสัตว์ป่าได้ยังไง ก้องบอกในขณะที่จีกเนื้อไก่กินอย่างอร็ดอร่อย ดีที่พวกเรามากับลุงจอมไม่อย่างนั้นคงถูกผีป่าฆ่าตายไปแล้วคมเอ่ยขึ้นมาบ้าง อืมยิ่งเข้าป่าลึกมามากเท่าไรก็ยิ่งมีสิ่งลึกลับอยู่มากมายที่ผ่านๆมาข้าเจอมาเยอะแล้วพวกเอ็งก็อย่าประมาทก็แล้วกันไม่ดังนั้นคงได้เด็ดกระมอเล่อยู่กลางป่าแบบนี้ เออเอาไว้ว่างๆลุงสอนคาถาอาคมให้พวกฉันด้วยนะเผื่อวันใดไม่มีลุงแล้วพวกเราจะได้ไม่ต้องเผชิญกับผีป่าผีไพรที่มันน่ากลัวเพียงลำพัง จะไอ้คมบังอาจจะมาแช่งข้าหรือยังไงกันข้ายังไม่อยากตายบุ้ยตาเฒ่าบ้าเสียงดัง โทษลุงฉันก็พูดในพื้นฐานของความเป็นจริงชีวิตคนเราน่ะนะไม่มีอะไรแน่นอนอยู่แล้วเนี่ยคมแก้ตัว เออเราให้รู้นะเว้ยว่าพวกเองแช่งข้าจำเอาไว้ด้วยหากวันใดวันหนึ่งที่ข้าตายด้วยคำแช่งของพวกเองข้าจะมาหลอกหลอนพวกเองไม่เว้นในแต่ละวันเลยนะเว้ยพรานจอมกูในขณะที่คมกับก้องมองหน้ากันแล้วก็กั้นขำ แต่ยึดติดไปเลยนะลุงเรื่องบางเรื่องที่มันหนักก็วางเสียบ้าง เออข้ารู้แล้วแต่รู้จังว่าจะได้เดินทางกันต่อกว่าจะถึงโป่งห้วยด้วนก็คงใกล้ค่ำไม่รู้ว่านี่จะทำห้างดักกันทันหรือเปล่ารีบๆเลยพวกเองนะทักท้าเป็นพยาธิกันอยู่ได้พรานจอมยัดเนื้อไก่ชิ้นสุดท้ายเข้าปากจะโยนไม้เสียบลงไปในกองไฟให้กลายเป็นเชื้อไฟก่อนจะลุกไปล้างหน้าล้างตาล้างมือกลับมาคว้าถุงย่ามและปืนมาสะพายไว้บนบ่ากลับไปก่อนแล้วนะเรียบร้อยเมื่อไรก็รีบตามมาก่อนแล้วกันพรานคมและพรานก้องรีบจัดการกับตัวเองไล่เกลี่ยกองไฟไม่ให้มีเชื้อเพื่อไม่ให้ลุกไหม้ลามไปยังต้นไม้และพื้นที่อื่นๆหลังเก็บกวาดพื้นที่เรียบร้อยทั้งสองพรานจึงรีบวิ่งตามพรานจอมในขณะที่แกผิวปากร้องเพลงอย่างอารมณ์ดีพอเห็นว่าพรานคมและพรานก้องวิ่งมาถึงด้วยอาการเหนื่อยหอบตาเฒ่าจอมกวนก็หงายหน้าขึ้นหัวเราะชอบใจ <laughs> กลัวผีสางนางดักหรือยังไงถึงได้รีบวิ่งตามข้ามาแล้วก็หอบดังนั้นยังกับหมาหอบแดดกันแบบนี้ ก็คงงั้นมั้งลุงกล้องบ้าพางค้อนใส่พรานเฒ่า เดินทางตั้งแต่เช้าน่ะดีแล้วสายแดดจะร้อนเดินไม่ได้ไกลนับบ่อย พื้นพงไพรสงบร่มเย็นลมพัดแผ่วเบาโชยสบายแมลงไพรกรีดปีกร่ำร้องขับกล่อมขณะนกป่าไก่ป่าการรับกันอย่างงดงามในธรรมชาติทั้งสามนายพรานมีเป้าหมายในครั้งนี้คือโป่งห้วยด้วนซึ่งเชื่อกันว่าเป็นถิ่นอันอุดมสมบูรณ์มีสัตว์ป่ามากมายหลากหลายชนิดหมูป่าที่พวกเขาต้องการก็เชื่อว่ามีเยอะในโป่งนั้น ลุงจอมฉันเคยได้ยินมาว่าโป่งห้วยด้วนมีอีกชื่อหนึ่งว่าโป่งสมิงหลวงใช่ไหมลุงไอ้เคยไปก็ยังไม่เคยหรอกแต่ได้ยินคนเล่าว่าที่นั่นมีเสือสมิงด้วย ใช่แล้วอีกชื่อหนึ่งของโป่งห้วยด้วนก็คือโป่งสมิงหลวงพรานเฒ่าเริ่มอารัมภบทแล้วเล่าต่อว่า ก่อนที่จะมีชื่อว่าโป่งห้วยด้วนเพราะเคยเป็นจุดกำเนิดของลำห้วยด้วนที่ไหลลงสู่พื้นราบและหมู่บ้านของพวกเราแต่เดิมโป่งแห่งนี้มีชื่อว่าโป่งสมิงหลวงเพราะเคยมีนายพรานพบว่าที่โป่งมีเสือสมิงทุกทมที่สำคัญไปกว่านั้นยังมีคนเคยพบกับเสือสมิงตัวหนึ่งที่ใหญ่โตพอๆกับม้าเทศใครเห็นแล้วจำต้องแข้งขาสั่นหวาดกลัวยอมสยบให้มันกบหัวยังไม่ต้องร้องขอหลายปีก่อนครูพรานของข้าพรานสนได้ร่วมมือกับหนานคำปันผู้มีอาคมจากฝั่งประเทศลาวและพรรคพวกที่มีอาคมอีกสามสี่คนได้ไปปราบสมิงหลวงตัวนั้นเรียบร้อยและเพื่อไม่ให้คนเดินป่าหวาดกลัวจึงรวมใจยกเอาชื่อลำห้วยมาเป็นชื่อของโป่งจนถึงบัดนี้ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เองโป่งห้วยด้วนเคยเป็นที่อยู่ของเสือสมิงตัวใหญ่มาก่อนจึงมีชื่อว่าโป่งสมิงหลวงแต่พอเสือสมิงถูกปราบจึงพากันเปลี่ยนชื่อเป็นโป่งห้วยด้วนพรานคมเอ่ย ฉันก็เคยได้ยินว่าโป่งห้วยด้วนมีอีกชื่อหนึ่งไม่เคยรู้มาก่อนว่าจะมีชื่อที่น่ากลัวแบบนี้พรานก้องเอ่ยบ้างพวกเอ็งกลัวไหมล่ะกับเสือสมิงน่ะพรานจอมหยุดเดินลานไปมองสองพรานรุ่นหลาน ไอ้กลัวนะก็กลัวอยู่จ้าแต่มากับลุงแล้วพวกฉันก็อุ่นใจ อืมตอบได้ดีไอ้ก้องพรานเฒ่าหัวเราะชอบใจแต่พวกเอ็งก็จงจำมาว่าอย่างหนึ่งนะเว้ยหากว่าเจอกับเสือสมิงและภูตผีปีศาจให้ตั้งสตินึกถึงพระพุทธคุณและครูบาอาจารย์จากนั้นก็หาทางต่อสู้หากสู้ไม่ไหวก็เผ่นเอาตัวรอด <laughs> ลุงตอนแรกก็เหมือนจะดูดีนะแต่เผ่นเอาตัวรอดเนี่ยพวกฉันหวังว่าลุงจะไม่ทิ้งพวกฉันหรอกนะ เออจะคิดมากเว้ยข้าไม่ทิ้งพวกเอ็งหรอกหากไม่จำเป็น พรานจอมออกเดินทางต่อแกเดินนำพลางมองสำรวจธรรมชาติที่อยู่รายล้อมมีบางครั้งเห็นเก้งกวางวิ่งผ่านหน้าไปนับว่าผืนป่าแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ด้วยประวังตัวอยู่ระหว่างเขตแดนประเทศมีบางครั้งที่เจ้าหน้าที่เดินทางผ่านมาแต่กระนั้นก็ไม่ได้ประจำบรรดาสัตว์ป่าทั้งหลายที่หลบเร้นผู้คนก็พากันรวมตัวกันเป็นกระจุกอยู่ตามป่าเขาแห่งนี้นานๆครั้งถึงจะได้ยินเสียงช้างป่าร้องแปรนๆบางคราวก็ได้ยินเสียงเสือร้องมาจากหุบห้วยเขาดอยแห่งใดแห่งหนึ่งและบางครั้งก็ได้ยินเสียงหมาเห่าก้องสะท้อนมาให้ได้ยิน ถ้าไม่ใช่หมาป่าก็คงเป็นหมาของนายพรานคนอื่นๆที่พาหมาบ้านเข้ามาในป่าด้วยตาเฒ่าเอ่ยขึ้นมาลอยๆ พวกเขายังคงเดินทางกันต่อไปมีหยุดพักกินข้าวบ้างในช่วงเที่ยงจากนั้นก็เดินทางต่อกว่าจะถึงโป่งห้วยด้วนก็เล่นเอาตะวันเกือบตกดิน พวกเอ็งเร่งหาไม้มาทำห้างกันเถอะถ้าบาริมห้วยแห่งนี้ถือว่าเป็นชัยภูมิที่เหมาะแล้ว สองพรานรีบไปหาไม้มาทำห้างขณะตาเฒ่าสำรวจบริเวณโดยรอบก่อนจะรับไม้จากคมและก้องมาทำห้างดักกว่าตะวันจะตกดินพวกเขาก็ทำห้างเสร็จสรรพและขึ้นไปอยู่บนนั้นเรียบร้อยดวงตะวันสีส้มหมากสุกค่อยๆเคลื่อนลงลับเหลี่ยมดอยขณะลมพัดแผ่วเบาเย็นสบายดีอยู่หน่อยที่ยุงไม่ตามขึ้นมารบกวนมีบางครั้งที่ต้องใช้ผ้าขาวม้าปัดไล่เมื่อมียุงบินขึ้นมาหาพื้นป่าที่เงียบสงบราวกับรู้ถึงการมาของมนุษย์ทั้งสามคนสัตว์ป่าไม่ยอมออกมาให้เห็นแต่จะมีบรรดานกที่โบยบินอยู่บนท้องฟ้าพอค่ำลงก็มีบ้างที่เห็นค้างคาวและนกตบยุงบินฉวัดเฉวียนไปมาความมืดโรยตัวลงมาอย่างรวดเร็วปกคลุมพื้นป่าแห่งนั้นให้มืดสนิทเพียงไม่นานที่ฟ้ามืดชนิดที่ไม่สามารถมองเห็นรายรอบตัวครู่เดียวความมืดจึงคลายตัวลงอาจจะด้วยสายตาที่เริ่มชินกับความมืดจึงสามารถมองเห็นอาณาบริเวณโดยรอบอีกครั้งแทนที่ความมืดและเพียงพอที่จะเห็นสิ่งรอบข้างได้ตรงปลายไม้ใหญ่น้อยก็เห็นไม่รู้สายหมอกลอยปกคลุมเพียงครู่เดียวเท่านั้นสายหมอกก็พลันมลายหายไป พร้อมกับสายลมที่เย็นพัดแผ่วพรานก้องกับพรานคมพากันกอดอกคิดถึงกระนึงหากองไฟเมื่อคืนที่จะทำให้คลายความหนาวเย็นในเวลานี้นับตั้งแต่ความมืดคลายตัวความเงียบที่ปกคลุมก็เริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้งเริ่มจากได้ยินเสียงแมลงไพรออกมากรีดปีกประสานเสียงบรรเลงท่วงทำนองแห่งพงไพรกว้างอย่างไพเราะในขณะที่บางคราก็ได้ยินเสียงหมาโกงคอหอนอย่างเยือกเย็น เออพวกฉันเพิ่งเข้ามาที่โป่งห้วยด้วนเป็นครั้งแรกไม่คิดว่ามันจะเปล่าเปลี่ยววังเวงขนาดนี้สองพรานพากันบ่น อืมยังมีอีกมากมายนี่มันแค่น้ำจิ้มเว้ย เอ่อแสดงว่ายังมีสิ่งที่น่ากลัวกว่านี้อีกหรือลุง ก้องถามออกมาอย่างนึกเจียวสยองใช่คืนนี้พวกเองคอยดูก่อนแล้วกัน <laughs> ว่าจบพรานจอมก็จึงขยับไปพิงต้นไม้แกกอดปืนเอาไว้ในอกแล้วเอ่ยขึ้น ข้าจะขอนอนสักเงียบก่อนนะค่อนคืนนู่นแหละหมูป่ามันถึงจะออกมาพวกเองจะคุยกันก็คุยกันเบาๆด้วยล่ะเกิดพวกสัตว์ได้ยินเสียงคนคุยกันพวกมันรู้ตัวจะไม่ลงมากินดินโป่งแล้วนะเสียงของพรานจอมเงียบไปแล้วพรานคมกับพรานก้องจึงได้แต่นั่งจ้องหน้ากันในความมืดก่อนจะตัดสินใจแยกย้ายไม่เอ่ยคำใดอีกด้วยเพราะเกรงว่าหากสัตว์ป่าได้ยินเสียงคนคุยกันมันจะไม่ยอมลงมาให้จริง ดวงเดือนแขวนอยู่ปลายฟ้างดงามในแบบฉบับของมันสายลมยามดึกลอยละลิ้วพัดไอเย็นปกแผ่ไปทั่วทั้งผืนป่าโป่งแห่งนั้นยามนั้นเองมีเสียงย่างเดินมากับพื้นดินใบไม้ใบหญ้าแบกราบไปตามทางที่มันย่างเหยียบเสียงกรอบแกรบแม้จะแผ่วเบาแต่มันก็เพียงพอที่จะทำให้ทั้งสามพรานรู้ตัวพวกเขาส่งสายตาให้กันในความมืดขณะพรานจอมยกปืนขึ้นน้อยๆอันเป็นสัญญาณให้อีกสองพรานรู้ตัวว่าแกจะเป็นคนยิงเองน้ำค้างดำดึกล่วงกราวหมูป่าร่างบอบบางราวกับนางแบบเดินพลางเอาจมูกที่มีเขี้ยวแหลมงงคุ้ยเกียไประหว่างทางดูท่ามันกำลังมุ่งหน้ามายังจุดที่พวกเขานั่งห้างอยู่ในเวลานี้แล้ววินาทีแห่งการรอคอยเนิ่นนานราวกับชั่วกัปชั่วกัลป์สามพรานป่านิ่งมองเหยื่อของตนอย่างอดทนก่อนที่จะเห็นว่ามันเดินเข้ามาอย่างระแวดระวังทุกครั้งสรรพสิ่งโดยรอบนิ่งสนิทมันจึงใช้เขี้ยวอันยาวโงงกับจมูกอันทรงพลังงัดดินโป่งไม้หาแร่ธาตุและสัตว์เด็กๆในโป่งดินกินสันหลังของมันมีเส้นขนสีดำแหลมกับอย่างขนของเม่นที่ตั้งโดเดตลอดสันหลังไล่ไปเรื่อยจนถึงหางสั้นจูที่กระดิกไปมาเจ้าหมูป่าร่างผอมกระรองตัวนั้นใช้เวลากับการตะกุยดินโป่งอีกราวสี่ถึงห้านาทีพรานจอมจึงประทับปืนแล้วลั่นไกส่งกระสุนไปยังเหยื่ออย่างทันที ยังไม่สิ้นกลุ่นควันปืนเสียด้วยซ้ำจังหวะที่กระสุนลูกปลายแตะถูกเนื้อหนังของหมูป่ากลับมีเสียงร้องของมนุษย์ราวกับตกใจแหกปากร้องขึ้นด้วยเสียงที่ผิดปกตินั้นพานทำให้นายพรานทั้งสามไม่เว้นแม้แต่กระทั่งพรานจอมเองก็ถึงกับขนาดขนลุกขนชันตามๆกันพวกเขาหันมองหน้ากันอย่างอัตโนมัติราวกับจะสอบถามกันว่าเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงร้องของมนุษย์หรือว่าเจ้าหมูป่าตัวนั้นกันแน่ ครั้นพอกลายซึ่งความตกใจก็หันหน้าไปทางหมูป่าอีกครั้งหมายจะทำให้มันดับดิ้นตายคาที่แต่ก็ต้องมีอันร้องออกมาอย่างเสียดายเมื่อหมูวิ่งแจ้นหายไปทางสุมทุมพุ่มไม้เห็นแต่ตูดดำๆกับหางสั้นจูปลุบหายไปเท่านั้น พวกเอ็งได้ยินเสียงร้องหรือเปล่าว่าไอ้กองไอ้ขมพรานจอมผู้ประทับปืนยิงหมูป่าหันไปถามหลังพลาดจากหมูป่าเพราะความตระหนกกับเสียงประหลาดที่ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องเลยลุงฉันแน่ใจว่าเสียงนั้นมาจากร่างของหมูลุงจอมหมูร้องเป็นเสียงคน เออข้าก็ได้ยินพรานเฒ่าตอบแกยังมองไปยังจุดสุดท้ายที่เห็นก้นของหมูป่าวิ่งหายไปอย่างสงกา หรือจะเป็นหมูผีว่าพวกเอง ฉันก็คิดแบบนั้นนะจ๊ะลุงพรานคมบอกพลางวางปืนแล้วยกมือขึ้นลูบแขนตัวเองประสบการณ์การเดินป่าและพบเจอกับสิ่งอาถรรพ์มาก็ไม่ใช่น้อยๆทำให้ชายชาราไม่ได้ตระหนกไปมากกว่านั้นแกพยายามตั้งสติไม่ให้พลั้งเผลอจนกลายเป็นเบี้ยล่างของภูตผีปีศาจที่มักมีกรรมวิธีหลายรูปแบบมาหลอกล่อถ้าหากไม่ตั้งสติแล้วโอกาสพลาดถึงแก่ชีวิตย่อมมีมากต่างจากพรานคมและพรานก้องที่ยังแสดงสีหน้าหวาดกลัวแกมสงสัยออกมาอย่างเห็นได้ชัดและเอาแต่ลอบมองหน้ากันอย่างไร้คำตอบหลายครั้งเสียงบอกเล่าจำเตือนจากบรรพบุรุษนายพรานทั้งเรื่องราวของเสือสมิงและปีศาจในป่ารวมไปถึงสรรพสิ่งรอบกายในผืนป่ามาดามันน่ากลัวรุนแรงและโหดร้ายมากมายนัก โอ้ยคืนนี้คงจะพลาดแล้วล่ะไปกว่าจะถึงเช้าก็อีกตั้งหลายชั่วโมงนอนหลับเอาแรงกันต่อเถอะ พรานจอมบอกและขยับไปเอนหลังพิงต้นไม้คมตาลงหลับยับยั้งความหวั่นกลัวในหัวใจให้หลับไปกับราตรีกาล ห่างออกมาไม่กี่ร้อยเมตรหมูป่าที่ถูกยิงวิ่งตุปัดตุเป๋มาจนถึงโคนต้นเต็งก่อนจะล้มลงไปกองกับพื้นมันก้มลงมองตรงรอยกระสุนที่ฝากฝังลงเหนือโคนขาหลังซ้ายซึ่งหาได้มีเลือดไหลออกมาแต่อย่างใดใบหน้าของมันบิดเบี้ยวราวเจ็บปวดอย่างเหลือแสนบัดนี้พิษกระสุนแค่จะฝังแค่ร่างกายหากได้เจาะลึกถึงความรู้สึกภายในจมูกอันใหญ่โตของมันสูดอารมณ์หายใจมาให้มีชีวิตนานที่สุด เจ็บเหลือเกินโอ้ เสียงร้องทุกขเวทนาของมันไม่ได้เป็นเสียงร้องของสัตว์ชนิดใดหากแต่เป็นเสียงของมนุษย์ปุถุชนที่พบเจอกับความเจ็บปวดเหลือคณานี้เองซึ่งหากใครอยู่แถวนั้นและได้ยินเป็นต้องขนลุกและวิ่งจนป่าราบแน่ๆเจ้าหมูป่าตัวนั้นก้มลงเลียบาดแผลที่เริ่มปรากฏเป็นรอยเปื้อนสีน้ำตาลลายไม้ชัดขึ้นทุกขณะตามสัญชาตญาณและเริ่มยาวเป็นทางคลืบคลานไล่เรื่อยไปทั้งขาก่อนจะไล่ขึ้นไปยังลำตัวของมันจนไม่อาจจะกระดิกต่อไปอีกได้มีเพียงดวงตาที่รื่นด้วยน้ำตาเท่านั้นที่กรอกกลับไปกลับมา หลังวาระสุดท้ายเคลือบคลานไปทั่วเรือนร่างมันจึงได้แหกปากร้องอีกครั้งก่อนจะจบชีวิตอันน่าสลดสังเวชลงเพียงแค่นั้นร่างที่เสือหมอบนอนอยู่กับพื้นรองด้วยใบไม้ผงกหัวขึ้นอย่างตกใจเมื่อสองหูของมันได้ยินเสียงของปืนก้องสะท้อนไปทั่วทั้งโป่งดวงตาเล็กเรียวแดงก่ำของมันหันไปมองโดยรอบอย่างสงสัยต่อเสียงและความเป็นไปเกิดอะไรขึ้นโป่งแห่งนี้แต่เดิมอยู่กันอย่างสงบยามนี้เหตุใดจึงมีเสียงกัมปนาทเกิดขึ้นได้หรือเวลานี้มีมนุษย์บุกรุกเข้ามาแล้ว หรือว่าจะเป็นในพวกหนานศิลที่ตามมารังควานข้าถึงที่นี่พญาเสือลุกขึ้นแล้วกลายร่างกลับเป็นชายชรานั่งขัดสมาธิดวงตาของมันเรืองแสงสว่างโรมองไปยังทิศทางของเสียงที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ไม่ได้การแล้วก็ต้องไปลอบดูพวกมันว่าจะใช่คนที่ข้าตามหาหรือไม่ แต่เดิมชายชราผู้นี้คือผู้ที่มีวิชามนต์ขลังมันสามารถถอดจิตได้ในวันหนึ่งได้ถอดจิตต้องลอยไปท่องเที่ยวแต่ด้วยความผิดพลาดอะไรก็ไม่อาจทราบได้ชายผู้นี้ไม่สามารถกลับเข้าร่างได้อีกต่อไปจนทำให้สังขารหมดลมหายใจบรรดาญาติพี่น้องได้นำร่างไปฌาปนกิจมันจึงกลายเป็นเจตภูตล่องลอยไปอย่างไร้จุดหมายจนกระทั่งในปีก่อนได้เจอกับร่างของพญาเสือที่ด้วยบุพกรรมที่อาจจะเกี่ยวข้องกันมาแต่ก่อนดวงจิตอันแข็งกล้าจึงเข้าสิงสู่ในร่างเสือจนกลายเป็นเสือสมิงในที่สุดตามสัญชาตญาณของเสือแล้วมันมักจะล่าเข็นฆ่าสัมสัตว์เมื่อมันได้กัดกินบรรดาสัตว์ทั้งหลายหนักเข้าก็เข็นฆ่าผู้คนนานนับวันวิญญาณของคนที่มันฆ่าได้ย้อนกลับเข้ามาสิงสู่จนพญาเสือสมิงจำต้องออกเดินทางเสาะหาวิธีแก้ไขด้วยบาปหนักกำหนาเข็นฆ่าผู้คนอย่างไร้ซึ่งความปราณีกรรมตามสนองเมื่อบรรดาวิญญาณที่ถูกสังหารได้ย้อนเข้าหาตัวของมันสิงสู่เกาะกุมคอยรังควานจนพญาเสือไม่อาจจะอยู่นิ่งได้และแล้วในวันหนึ่งมันกลับสามารถค้นพบวิธีผ่อนแรงได้จึงได้มีการนำท่อนไม้มาแกะสลักเป็นสัตว์แล้วคายเอาวิญญาณที่ร่วมสิงกลุ่มร่างให้กลายเป็นสัตว์ปีศาจเพ่นเร้นไปอาศัยปะปนอยู่กับสัตว์ป่าชนิดเดียวกันอยู่ฝั่งนั้นได้ไม่ทันไรสัญญาณดิบแห่งนักล่าจึงทำให้ต้องเข็นฆ่าผู้คนในวันหนึ่งพญาเสือสมิงได้เข้าไปทำร้ายผู้คนในหมู่บ้านจำปาสีฆ่าคนไปแล้วหลายรายจนผู้คนหวาดกลัวจึงต้องไปตามผู้ที่มีวิชาอาคมนามว่าหนานศิลมาช่วยปราบพญาเสือสมิงต่อสู้กับหนานศิลหลายต่อหลายครั้งแต่ด้วยความที่ด้อยกว่าในเรื่องของคาถาอาคมจึงทำให้มันพ่ายแพ้หนีตายข้ามแดนมายังประเทศไทยจึงมาอาศัยอยู่ที่โป่งห้วยด้วนแห่งนี้มาราว สามถึงสี่ เดือนแล้ววันนี้ถิ่นที่อยู่อันแสนสงบของมันถูกรบกวนเกรงว่าหนานศิลจะติดตามมาถึงจึงจำต้องไปสำรวจตรวจตราหากเป็นอริเก่าก็จะแฝงเร้นเผ่นหนีแต่ถ้าหากไม่ใช่ก็จะจัดการกับไอ้อีมนุษย์เหล่านั้นให้สิ้นซาก ด้วยค่ำคืนอันสยองขวัญยังคงดำเนินต่อไปหลังกลุ่นไอควันปืนเสียงอันทรงพลังอำนาจจางหายไปป่าทั้งผืนจึงกลับมาวิเวกอีกครั้งบางคราวได้ยินเสียงช้างป่าร้องมาจากหลังเขาสูงตระหง่านบางทีได้ยินเสียงเสือโก่งคอร้องข่มขวัญราวกับจะหวงในอาณาเขตของมันป่าผืนนั้นจึงมีความลึกลับดำมืดอย่างไร้จุดสิ้นสุดมันยังคงเป็นปริศนาให้ทั้งสามนายพรานสงสัยว่าเหตุใดคราที่ยิงหมูป่าร่างบางหมูถึงได้เปล่งเสียงร้องออกมาราวกับเสียงร้องของมนุษย์จะว่าหูฝาดก็ไม่ใช่เพราะได้ยินกันทั้งสามคนจะว่าหมูผีก็ไม่น่าใช่อีกเช่นกันเพราะก็เห็นเห็นกันอยู่ว่ามันมีชีวิตใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณสัตว์ป่าทุกประการพอตกใจเสียงปืนและอาจจะถูกกระสุนเจาะเข้าร่างกายจึงวิ่งหางจุกตูดหลบลี้หนีไป คืนนั้นทั้งสามนายพรานต่างเชื่อว่าเสียงปืนที่พรานจอมยิงหมูป่าคงจะทำให้บรรดาสัตว์ป่าไม่กล้าเข้ามาใกล้และคิดว่ากลุ่นควันปืนคงจะเป็นสัญญาณอันตรายสำหรับพวกสัตว์ป่าจนป่านนี้พวกมันคงหลบลี้หนีไปยังโป่งอื่นแล้วและห่างไกลจากสถานที่แห่งนี้และอีกกลิ่นแห่งความอันตรายสัตว์ป่ามักรู้ได้ตามสัญชาตญาณดังนั้นพวกเขาจึงพากันหลับเอาแรงหมายใจให้รอถึงรุ่งเช้าจะได้เดินทางเสาะหาร่องรอยของหมูป่าหากโชคดีมันอาจบาดเจ็บสร้างร่องรอยก็จะได้ติดตามไปซ้ำดังใจหมายหรือหากพลาดเป้ามันหนีไปได้ก็จะได้เบี่ยงเป้าหมายไปยังที่อื่นต่อไปโป่งห้วยด้วนกินพื้นที่กว้างขวางหลายสันเขาเป็นโป่งที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสรรพสัตว์และต้นไม้น้อยใหญ่นานาพันธุ์ตั้งอยู่บนพื้นที่ซึ่งเป็นอาณาเขตเชื่อมต่อระหว่างประเทศมีเขตปักปันเขตแดนกันอย่างชัดเจนแต่เดิมพื้นที่แห่งนี้ถูกขนานนามว่าเป็นโป่งสมิงหลวงมีความน่ากลัวด้วยเพราะเป็นการรวมตัวของบรรดาเสือสมิงมีพญาสมิงหลวงปกครองแต่ด้วยเวลาผ่านไปสมิงถูกปราบบรรดาตัวเล็กตัวน้อยก็ถูกกำจัดโป่งสมิงหลวงจึงถึงการสลายหายไปต่อมาชาวบ้านได้เปลี่ยนชื่อไม้สยบความสยองนั้นที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์ป่ามีมากมายขนาดเข้ามาครั้งใดได้สัตว์พวกนั้นติดมือกลับไปด้วยทุกครั้งเรียกจนติดปากในเวลาต่อมาว่าโป่งห้วยด้วนตามชื่อลำห้วยที่มีต้นกำเนิดที่โป่งแห่งนี้ ลมไพรโชยพัดทั้งสามพรานก็ยังคงนั่งอยู่บนห้างคิดว่าคืนนี้คงไม่มีสัตว์ตัวใดลงมากินดินโป่งพวกเขาพากันพักผ่อนเอาแรงเพื่อว่าในวันรุ่งขึ้นจะเปลี่ยนเป็นออกไปไล่ล่าหมูป่าเดินหน้าตามล่าตามร่องรอยที่มันสร้างเอาไว้ส่วนตัวที่ยิงไปเมื่อครู่นี้หากว่ามันรอดไปได้ก็ให้แล้วไปแต่ถ้าถูกจริงมันบาดเจ็บไปไหนต่อไม่ได้อาจจะถูกเสือหรือหมาป่าลากออกไปกินยังไม่อาจทักท้วงได้ไม่ไกลกันนักในความมืดแห่งรัตติกาลชายชราผู้มีเบื้องหลังเป็นเสือสมิงได้ย่องย่างมาหยุดแล้วเงยหน้ามองสำรวจไปทางห้างดักสัตว์ที่ทั้งสามนายพรานขัดห้างนั่งกันอยู่ดวงตาของมันเป็นประกายสัญชาตญาณดิบผุดขึ้นมาอย่างไม่นึกปั่นเกรงมนุษย์ทั้งสามคนไม่ใช่พวกของนานอินไม่ใช่อริเก่าเพราะฉะนั้นพวกมันจะต้องเป็นอาหารของพญาเสือเช่นเขาเมื่อคิดได้ดังนั้นมันจึงย่างเดินไม้ไปหยุดเรียกให้ทั้งสามพรานดอกล่อและจ้องขย่ำอย่างไร้ความปราณีลมที่พัดมานั้นโชยเอากลิ่นสาบฉุนกระทบจมูกของพรานจอมจนไหวตัว โอ้ยข้าได้กลิ่นเสือว่ะ แกเอ่ยแล้วยกร่างขึ้นนั่งตรงใช้สายตาคมกล้าสำรวจมองไปโดยรอบก่อนจะเห็นว่ามีชายชราคนหนึ่งนุ่งเสื้อผ้าสีดำเกือบจะกลืนไปกับความมืดกำลังเดินมุ่งตรงมาหยุดอยู่ใกล้กับลำห้วย อ้าวนั่นนายพรานนี่ขึ้นไปทำอะไรบนนั้นเล่า พญาเสือแปลงเงยหน้าขึ้นไปมองยังทั้งสามมนุษย์และเอ่ยถาม พวกข้านั่งขัดห้างก็ยิงสัตว์นะสิว่าแต่เอ็งเป็นใครหรือพรานจอมตะโกนถามกลับมาแกส่งสายตาให้พรานคมและพรานก้องอยู่นิ่งๆเงียบๆจะได้หลงกลในอุบายของแขกจามวิการผู้นี้เด็ดขาด อาคาเจอเสาเป็นนายพรานเหมือนกันเมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนก็เลยเดินมาดู อ๋อถ้าอย่างนั้นก็ขึ้นมาคุยกันบนนี้จะยืนให้เมื่อยขาทำไมกันล่ะไอ้เสาเอ้ย อาคาขึ้นไปไม่ได้สมิงแปลงเอ่ยข้าเจ็บขาพอเอ็งลงมาคุยกับข้าข้างล่างเถอะ เอ็งบอกว่าเอ็งเป็นนายพรานแล้วไหนละปืนของเอ็งสัมภาระก็ไม่มีอะไรสักอย่างเป็นนายพรานจริงๆหรือเปล่าวะเนี่ย สมิงแปลงชื่อเสาแสดงสีหน้าไม่พอใจออกมาพลันนั้นเองดวงตาของมันก็พลันแดงก่ำเมื่อกลางกรงเล็บแยกเจ้าขาววับคับคล้ายคับคลาว่าบนใบหน้าจะมีลายเสือขึ้นมาทับซ้อน ต่างคนต่างอยู่ถ้าเอ็งไม่มารบกวนข้าข้าก็จะไม่ทำร้ายเอ็งไปซะไป จงลงมาหาข้ามันเอ่ยทำทีสะกดมองไปยังก้องและคมสองคนที่อ่อนด้อยคล้ายกับรู้สึกว่ากำลังถูกควบคุมจะจะปีนลงไป ไปเถอะโว้ยไปให้พ้น ไม่บ้าเปล่าพรานจอมจึงเล็งปืนไปยังไอ้เฒ่าหน้าเสือพอกระสุนพุ่งเข้าหามันมันจึงกระโดดหลบและหันหลังเตรียมจะเผ่นแต่ว่ากลับต้องสะดุ้งโหยงอีกครั้งเมื่อพรานจอมส่งลูกตะกั่วไปอีกรอบหอยเนี่ยไอ้เสือเฒ่าคิดจะมาสะกดหลอกล่อลูกหลานข้าหรือยังไงกันวะไม่มีทางหรอกโว้ย หลังจากเสือเผ่นไปแล้วพรานจอมจึงหันไปทางสองนายพรานซึ่งบัดนี้ได้กลับมาเป็นปกติอีกคนหนึ่งแล้ว